แรกซื่อๆนะ
ครับ 10 นิ้วของผมกับน้องยูกิครับขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องอะไรเด้อเบิ้งให้เป็นการแสดงเบิ้งให้เป็นความน่ารักกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ขอโทษหลายๆค่ะ
เดี๋ยวแก้ตัวไปกับโชว์ต่อๆไปเนี่ย
อ้าย ขอโทษพี่น้องแบบน่ารักน่ารักแน่
ขอโทษไปนะ
หาเพิ่นให้อภัย
ขอโทษไปเลย
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ให้อภัยหนูด้วยนะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับเดี๋ยวต่อไปจะแกะก่อนค่อยเอามาร้องนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่จับจูดอีกแล้วนะ
ไฟใหม่แฮง
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับขอส่งผลงานเพลงในช่วงของเอ็นไลน์กันแล้วกันครับให้พี่น้อง จะมีจูดว่าจูดแต่มิวสิกเกิลไอ้เขายังไม่รู้ว่าเรื่องอย่างตอนนี้
หนูคือกัน
วัดโยผู้สร้างสรรค์นี่เลยครับ
จับมือกันอ้ายเฮา
นี่ดีจับมือกันครับ
สู้ชีวิตช่วยกันแน่
ครับ
จั่งซั้นแหล้ว
เสียสันวะ แต่ว่างานรัฐเนี่ยเฮากูมือแม่ เมียน
สู้ชีวิตค่ะ
สู่ชีวิตดีๆแต่ว่ากะจบลงไปครับหวังว่าพี่น้องนะครับผมคงจะเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้กับย่าเฝ้าตีดีกับย่าเฝ้าย่องครับนี่แหละคือ
ขออภัยหลายๆค่ะ
ความเรียลลิตี้
อีหลีเรียวอีหลี
ครับพี่น้องย้อนว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งโชว์ใหม่ที่จริงแล้วเฮาบ่หลอกก็ได้เฮาปรับเปลี่ยนเป็นอันอื่นก็ได้แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างใหม่ๆอย่างเช่นคืออ่านเนื้อเพลงไปนำร้องไปนำนี่แหละครับพี่น้องครับ
เรียวแบบ แม่นค่ะ อ้าย ขอบคุณบ็อกเซอร์จากอ้ายเด้อที่ให้ใส่บางอันนี้
ครับ ยุกิมีประกาศให้ได้ยืมบ็อกเซอร์ผมเนาะ
เดี๋ยว ขอได้บ่อ้าย
เอาเลยครับ เดี๋ยวมาขึ้นก็คิดหนาคิดหลังอยู่
อ๋อ
ฮะ
คิดหยังอีกวะนี่
ใช่ ดูบ่ค่อยคิดดีน้ำอายไง
<laughs>
ดูเอาบ็อกเซอร์มาขึ้นไอ้กับยานน้องมาที่ไอ้ออกมาดมมันน่ะเนาะ
โอ้ย หนูบ่ทันได้ว่าอยู่เด้อ
ประกาศดมดอกยามันแหง่
อย่าสู้ชีวิต
เอาช่วงนี้มวยกันต่อครับอาจารย์ครับ